ทำเมนูทอดปลาทูหอมจ้ะทุกคน เดี๋ยวล้างผักล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราไปล้างเอาปลาทูหอมปลาทูเค็มมาแช่น้ำก่อนจ้ะทุกคน เพราะว่ามันเค็มมาก แช่น้ำไว้นานแล้วจ้ะทุกคน สะเด็ดน้ำแล้วก็ไปทอดเลยจ้ะ ปลาทูหอมจ้ะทุกคน ปลาทูหอม แต่บางทีก็ออกเค็มๆนิดๆค่ะ แต่อันนี้ปลาทูหอมจ้ะทุกคนตัวเล็กๆนะ ใบมะกรูดหอมแดงพริกสดจ้ะโรยหน้าด้วยน้ำมะนาว และกระเทียมเจียว ผงนัวจ้ะทุกคน สูตรนี้แซ่บจ้ะรับประกันจ้ะหอม ไม่เหม็นคาวจ้ะ ทุกคนเหลืองประมาณนี้ก็พอจ้ะ เราจะมาจัดใส่จานเลยจ้ะ ทุกคน น่ากินสุดๆไปเลยจ้า เพิ่มกระเทียมเจียวค่ะ ให้น่าทานยิ่งขึ้นอีก ตบท้ายด้วยบีบมะนาวจ้ะทุกคน สูตรนี้ยายทำประจำจ้ะ รับประกันความแซ่บจ้ะทุกคน บีบไปสักลูกนึงนะจ๊ะทุกคน ฉ่ำๆเลยจ้า